นะมามะอุตตมังธัมมัง สัตตานังโส ทิยาวหัง นะมามะธัมมทายังสังฆังสุโส ทิการกัง โส ทิยากรวทูนัง นามการสเต ชะสานยันตุปัทวานิ การตถานตถา อินทกา อิทา กันตามานาปา จา สัพพโสที
แขนครับพี่ต๊อด
ภาวันตุ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการซึ่งพระสัมมาสัมพุทธศาสดาจารย์เดวาดิเทพผู้เรืองเดชผู้ทรงแสดงสวัสดิประเภทโดยอเนกอนัยแก่เราสรรพสัตว์ทั่วทั้งไตรภพอหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอภิวาทซึ่งพระธรรมาพุทธานุศาสตร์อันสูงสุดนำมาซึ่งวิมุตติบริสุทธิ์สิริสวัสดิ์แก่เราสรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี
สามแผ่นสามแผ่น
อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญชลีแด่พระอริยสงฆ์พุทธสาวกผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมสมบัติกระทำสุพุทธติยสวัสดิ์ให้ปรากฏในตนโดยสามารถด้วยเดชอำนาจแห่งความนมัสการซึ่งวิมุตติสาระโสติยกรวัตถุทั่วทั้งสามไตรรัตน์ขอสัพพพิบัติอุปัตถวัติอันตรายและอนิพาโรคทั้งหลาย
หายหมดนะพี่ต๊อดไม่แกะกระดาษ ของจริง ทองเปล่าๆเลยนะพี่นี่อ่ะเจี๊ยบเอาว่า ให้ให้เจี๊ยบอีกคนนึง
จงเสื่อมสูญหายสนิท
เจี๊ยบ
สวัสดิภารมที่ชอบที่เจริญใจทั้งสัพพสิริสวัสดิราชภัยจงบังเกิดมีบริบูรณ์เต็มที่ใน
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอยากได้เพราะพี่พี่ต๊อดครับ